นี้วันนี้คือวันศุกร์ ที่เจ็ดกุมภาพันธ์ คนไทยอาจจะลืมไปแล้วว่ารัฐบาล นายกแพทองธารเพิ่งแสดงความขึงขังอย่างยิ่ง เมื่อ สองสาม สัปดาห์ก่อนจัดการเด็ดขาดไม่มีการเผา พี เอ็ม สองจุดห้า ต้องลดลง นั่งรถเมล์รถไฟฟ้าฟรี เจ็ดวันใช้เงินไปร้อยกว่าล้านเกือบสองร้อยล้าน ผู้ว่าราชการจังหวัดจังหวัดไหนมีการเผาจะย้ายทันที มีการประกาศห้ามซื้อ สินค้าเกษตรที่มาจากประเทศที่มีการเผา และก็หยุดให้ เรื่องอ้อย ปิดโรงงานน้ำตาลปิดโรงงานไฟฟ้าที่ยังมีการเผาอ้อย มาตรการต่างๆนายกรัฐมนตรีมีข้อสั่งการเป็นชุดๆออกมา ขึงขังมากครับสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เอง วันนี้เงียบไปแล้วครับ ผู้ว่ากทมก็ออกมาสั่ง work from home ถ้าจำได้ รัฐบาลเองก็บอกว่ามีการตั้งหน่วยพิเศษมี single command วันนี้ ทุกอย่าง เหมือนเดิม ตัวเลขของ พี เอ็ม สองจุดห้า สัปดาห์ที่ผ่านมาหนักขึ้นอีก วันนี้กลับเป็นหนักอีก แล้วก็ยังเตือนต่อว่าจะหนักอีก สองสาม วันแล้วก็ยังไม่มีใครให้คำรับรองได้นะครับว่า รู้สาเหตุแล้วยัง ของ พี เอ็ม สองจุดห้า รู้ครับข้อมูลมีครบถ้วน แต่ว่าสั่งไป ขึงขังอยู่ไม่กี่วัน วันนี้ไม่มีใครพูดถึงเลยครับ นายกไปอยู่ที่เมืองจีน นายกก็ไม่ได้บอกว่า ตกลงติดตามไหมว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ประเทศไทยนั้นเป็นอย่างไร ความจริงถ้านายกทุกเช้าตื่นขึ้นมาเปิดดูในมือถือ ว่าคุณภาพอากาศนั้น อย่างไร และเปรียบเทียบกับที่เมืองจีนเนี่ยก็อาจจะรู้ว่าอ่า ที่บอกว่าสั่งการเอง ย้ำเองกำชับเองประชุม จำได้ไหมว่านายกร้อนแรงมากเลยครับเรียกประชุมโน่นประชุมนี่ดิฉันได้สั่งไปแล้วแล้วก็มี มาตรการออกมาเป็นชุดๆบอกว่าต้องทำแล้ว ต้องสั่งการและขอให้ทุกคนทำเด็ดขาดและ ไม่มีถ้าหากไม่ทำก็จะมีการลงโทษ เงียบไปแล้วครับ แล้วก็กลับมาเหมือนเดิมทุกประการตอนนี้ โดยที่ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนเนี่ยที่นายกกำชับ แล้วจะทำให้เกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่อย่างไร มีเส้นตายเมื่อไหร่ มันก็เลยทำให้เราเข้าใจว่าตกลงรัฐบาลชุดนี้จะบริหารเฉพาะระยะสั้น ปัญหาเฉพาะหน้าก็จะทำเป็นขึงขังตึงตัง แต่ว่าไม่มีแผนระยะกลางระยะยาว ให้ความมั่นใจว่าปัญหาที่มันแก้ยากเนี่ย มันจะไม่หายไปด้วยตัวมันเอง เพียงเพราะมีมติคณะรัฐมนตรีหรือมีข้อสั่งการ แต่มันต้องมีมาตรการระยะยาว ที่จะทำให้เกิดความขึงขังจริงจังต่อเนื่อง เอาจริงเอาจัง ประเภทที่ทำแบบไฟไหม้ อย่างกรณีนี้แหละครับ กรณีสแกมเมอร์เนี่ยเราก็ยังต้องดูอีกนะครับ ว่าอ่ะเอายังไง มีตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว เรื่องจะเอายังไงกับ เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เราก็เห็น การเรียกประชุม การเปิด ให้ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีทั้งหลายเนี่ยออกมาบอกเลยว่าต้องทำอย่างเร่งด่วน ไม่ทำไม่ได้จะมีการลงโทษจัดการเผาก็ไม่ได้จังหวะไหนเผา ย้ายผู้ว่าทันที เอาจริงเอาจังกับรัฐมนตรีกระทรวงไหนไม่ทำ เรื่องเผาอ้อย แต่ปรากฏว่าวันนี้ ตัวเลขกลับมา เราไม่มีคำตอบนะครับว่าที่สั่งไปแล้วมันไม่ได้เรื่องหรือยังไง ไม่มีใครทำตามที่นายกสั่งหรืออย่างไร คุณภาพอากาศกลับมาแล้วมีใครโวยวายบ้างไหม นายกไม่มีข้อมูลหรือยังไงนายกเปิดเองก็ได้เหมือนเราประชาชนทั่วไป ก็ยังทำ เช็คอยู่ทุกวัน ประเสริฐจันทรรวงทอง รองนายก รัฐมนตรีดีอี ตอบกระทู้สด บอกว่า เรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชนตั้งกระทู้นั้น ยืนยันว่ารัฐบาลที่นำโดย นายกรัฐมนตรีแพทองธารให้ความใส่ใจแก้ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ใกล้ชิด โดยเฉพาะการกระจายอำนาจให้อปท.ร่วมแก้ปัญหาล่าสุดมหาดไทยให้อปท.เสนอแผนมาตรการทำระบบแจ้งเตือนจัดอาสาสมัครในชุมชน จัดเตรียมเครื่องมือดับไฟป่า ตอนนี้ดำเนินการแล้ว สิบเก้า อปท.และมีอีกหลายแห่งกำลังดำเนินการอยู่ และที่ประชุมครม.อนุมัติงบประมาณในการแก้ปัญหาฝุ่นประมาณ หกร้อย ล้านบาทเพื่อแก้ปัญหานี้ แล้วยังไง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในรายการวันอาทิตย์รายการ Exclusive ของนายกก็พูดเรื่องนี้อีก แต่มันไม่มีประโยชน์ครับเพราะว่าในทางปฏิบัติมันไม่มีอะไรที่ เห็นชัดเจนว่ามีความคืบหน้าเลย แล้วยิ่งวันนี้ สองสามวันนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันกลับมาอีกแล้ว มันกลับมาไม่มีใคร สามารถจะบอกได้ว่าแล้วมันจะ แก้ไขกันจริงจังเมื่อไหร่อย่างไร ฉะนั้นเมื่อวานนี้เราจึงเห็นฝ่ายค้าน ที่นำโดย คุณเท้ง คุณ ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ย รวบรวมสส ฝ่ายค้านไปขึ้นอยู่บนตึก รัฐสภากระมัง เพื่อให้เห็นว่ามองลงไปแล้วจะเห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้น มัวไปหมดเลยครับ มัวซัวไปหมด และก็มีการยืนยันว่าฝ่ายค้านกำลัง กดดันต้องการให้ทำอะไรบ้าง ฉะนั้น ถ้ารัฐบาลทำเสร็จลืมไป แล้วก็ไม่มีอะไรทำต่อ มองไม่เห็นว่า วันนี้แก้พรุ่งนี้กลับมาอีก มีใครต้องรับผิดชอบไหม ไม่มี มันจึง ตอกย้ำอีกครั้งว่า วิธีการแก้ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้นั้น ไม่มีอะไรที่ให้ความมั่นใจได้เลยว่า มันจะสามารถแก้ปัญหาได้จริงจัง มีการออกข่าวนะครับว่าจะสำรวจปัญหาฝุ่นรายเขตเลยครับในกทมผลักดันงบเครื่องฟอกอากาศ ของนักเรียนในกทม ก็เงียบไปอีก ตั้งปพชแก้ฝุ่นเร่งด่วน ยกเป็นวาระแห่งชาติ นี่ครับนี่เป็นหลักฐานว่า มีการประกาศอย่างนั้นจริง มีการอ้างว่าทำแล้ว นี่ครับ ตั้งพปช พิเศษเลยนะหน่วยปภ พิเศษเพื่อแก้แล้วยกเป็นวาระแห่งชาตินี่วาระแห่งชาติกี่กี่ร้อยเรื่องแล้วครับ แล้วมัน แก้อะไรได้บ้าง บอกว่าคืบหน้าแล้ว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พรบอากาศสะอาด คาดว่าสภาพิจารณาวาระสองสามภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เราก็ไม่เห็นพรรคร่วมรัฐบาล พยายามที่จะเร่งรัดเรื่องนี้ แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็บอก สภาถกแก้ไขฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจัง เพื่อสังคมจะได้อากาศบริสุทธิ์แล้วยังไง พูด ออกข่าว แถลงข่าว ขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าฟรีเจ็ดวัน มันเป็นแค่ ปลายเหตุที่ทุกคนก็ เอาเงินประชาชนไปใช้ และบอกได้ผลด้วยนะแล้วก็อ้างด้วยนะครับว่าโอ้ยมีรถติดรถอยู่บ้านทั้งห้าแสนคันนะ เห็นไม่ได้ผล ถ้ามันได้ผลนี่ก็ทำไมเลิกล่ะ ในเมื่อหนึ่งอาทิตย์ไม่พอนี่นะถ้าจะทำจริงมันต้องโน่นเลย ทำไปตลอดเลยแต่ว่ามันพิสูจน์แล้วครับว่ามัน ไม่สามารถจะให้ประชาชนเชื่อได้ ว่า จะทำได้จริงจัง ใช้งบประมาณเปลืองเปล่าครับ และส่วนใหญ่เราก็รู้จากความเป็นจริงว่ามันไม่ใช่ นี่ครับย้อนให้ดูเลย ยี่สิบสามมกรา สู้ภัยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นายกย้ำมาตรการรัฐบาลแก้เร่งด่วน เร่งด่วนระยะยาว หนึ่ง กทมกระทรวงศึกษา ตัดสินใจ หยุดเรียนนักเรียนในกทม คุมเข้มรถควันดำ ขอความร่วมมือ work from home แล้วเกิดอะไรขึ้น กระทรวงอุตสาหกรรมงดซื้ออ้อย ไฟไหม้ เข้มข้นตรวจสอบทุกระยะเกิดอะไรขึ้น สาม กระทรวงทรัพย์สตช.บังคับใช้กฎหมายเข้มงวด เผา ตอซังข้าว ตั้งศูนย์พื้นที่สิบสี่กลุ่มป่า เฝ้าระวังเผาป่า เกิดอะไรขึ้น กระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตร ห้ามนำเข้าอ้อยไฟไหม้ และพืชอื่นที่ผ่านการ เผาเด็ดขาดเด็ดขาด รัฐบาลชุดนี้พูดเด็ดขาดบ่อย แต่มันไม่ขาดมันไม่เด็ด กระทรวงกลาโหมหน่วยความมั่นคง ศุลกากรตรวจการลักลอบนำเข้าพืชผ่านการเผาตามชายแดน เข้มข้น ใช้คำว่าเข้มข้นอีก หก คมนาคมสตช.จับกุมรถปล่อยควันดำเก็บมาตรฐานรถขอสมกรถร่วม ทั้งสี่มุมเมือง กระทรวงมหาดไทยกำชับกทม อปท.คุมพื้นที่ก่อสร้างป้องกันฝุ่น ไซต์ก่อสร้าง เกิดอะไรขึ้น แปด กระทรวงเกษตรโดยกรมฝนหลวง บินขึ้นทำฝนลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ความรู้เกษตร แบบลดการเผา อยู่ไหนครับ ฝนหลวง เก้า กระทรวงสาธารณสุขให้สธ.ทั่วประเทศเตรียมแพทย์ อาสาดูแลผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบาง อยู่ไหนครับ กระทรวงต่างประเทศหารือกับประเทศเพื่อนบ้านขอความร่วมมือลดเผาลดฝุ่นข้ามพรมแดน ไปถึงไหนครับ กระทรวงดิจิทัลกระทรวงอุดมศึกษากระทรวงทรัพยากรพัฒนาแพลตฟอร์ม เป็นฐานข้อมูลกลาง Hotspot Ventilation ให้ทุกหน่วยนำไปใช้ประโยชน์ อยู่ไหนครับ นี่ นี่ ยี่สิบสามมกรานะครับวันนี้วันที่เจ็ดกุมภา ผ่านไป สองสาม อาทิตย์เรื่องนี้เงียบไม่มีใครพูดถึง ทุกคนไปห่วงว่านายก ไปอยู่ไหนอยู่เมืองจีน นายกพูดอะไรทำอะไรที่เมืองจีน ไม่ได้มี ใครตามเรื่องสั่งแล้วเหมือนสั่งขี้มูก และคนไทยก็ต้องจมอยู่ในฝุ่นอย่างนี้ นี่ครับนี่คือ การประเมินว่ารัฐบาล นี้เนี่ยมีผลงานจริงจังเอาจริงเอาจังกับปัญหาที่ประชาชนเขาเผชิญอยู่หรือเปล่า คุณณัฐพงศ์ กับสสฝ่ายค้าน คือถ้าเราไม่มีนักการเมือง คนรุ่นใหม่ที่ติดตามเรื่องเหล่านี้จริงจัง มันก็จะแค่ พูดกันในสภาเสร็จต่างคนต่างก็กลับไปทำเหมือนเดิมแต่เราต้องการนักการเมืองที่ตามเรื่อง นักการเมืองที่ไปจี้ณจุดต่างๆที่รัฐบาลต้องทำแต่ไม่ได้ทำ หรือทำแล้วแต่ประเมินผลไม่ได้สักแต่ว่าทำใช้งบประมาณไปทำให้นั่งรถฟรีเสร็จก็บอกว่าได้ผล แต่ว่ามันไม่มีอะไรยืนยันด้วยข้อมูลตัวเลขตัวเลขก็คิดขึ้นมาเองห้าแสนคันนั้นไม่รู้เอามาจากไหนปัจจัยอื่นๆที่มีคนบอกว่าพอนั่งฟรีคนก็นั่ง นักท่องเที่ยวก็นั่ง แต่มันไม่ได้ลด แล้วมันอาทิตย์หนึ่งเสร็จอ้าวแล้วกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้วมันช่วยตรงไหนยังไง เราไปฟังคุณณัฐพงศ์ไปยืนอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้แล้วฝุ่นมันก็คลุ้งไปหมด ลองฟังดูครับ
ในสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะครับ สามสิบหก วันนับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันที่ ห้า กุมภาพันธ์เมื่อวานที่ผ่านมานี้เป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่พี่น้องต้องอยู่ภายใต้วันที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐานนั่นก็คือเกินถึง สามสิบเอ็ด วันจาก สามสิบหก วันเลยทีเดียว นี่คือสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ประสบกับวิกฤตปัญหาหลักในปัจจุบันครับประชาชนคนไทยไม่ได้รู้จักกับคำว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้แต่เรารู้จักกับคำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มาเป็นระยะเวลากว่า สิบ ปีแล้วครับนี่เข้าสู่ช่วงการบริหารราชการแผ่นดินในช่วงปีที่สองของรัฐบาลชุดนี้รวมถึงปีที่สามของผู้บริหารกรุงเทพมหานครชุดนี้ครับพวกเราเชื่อว่าถ้าหากมีการสอดประสานการทำงานกันของผู้นำทั้งสองระดับเราจะสามารถดำเนินมาตรการต่างๆที่แก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ดีกว่านี้ครับผมยกตัวอย่างค่าสถิติ หนึ่งค่านะครับที่เป็นค่าที่สะท้อนให้เห็นถึงปัญหาที่หนักมากขึ้นในปีปัจจุบันหากเราเทียบในช่วงเวลาเดียวกันนะครับสามสิบหกวันที่ผ่านมาตั้งแต่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีนี้มีความหนักหน่วงเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และจากสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในวันนี้ครับจากตัวเลขที่เราติดตามล่าสุดวันนี้ปริมาณฝุ่นที่เราได้รับจากการสูดอากาศเข้าไปทั้งวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอาจจะมีปริมาณเท่ากับการสูบบุหรี่ หนึ่งจุดเจ็ด มวนเลยทีเดียวที่ผ่านมาครับพรรคประชาชนเราได้พยายามผลักดันมาตรการในการแก้ไขปัญหาต่างๆเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งในระดับประเทศและในระดับท้องถิ่นครับไม่ว่าจะเป็นการผลักดันพรบอากาศสะอาดที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรขณะนี้รวมถึงการใช้มาตรการต่างๆครับในการผลักดันผ่านการตั้งกระทู้ถามและในเวทีกรรมาธิการในระดับท้องถิ่นครับเพื่อนๆสมาชิกสภากรุงเทพมหานครของผมจากพรรคประชาชนได้เคยผลักดันข้อบัญญัติรถเมล์อนาคตและข้อบัญญัติพื้นที่สีเขียวเพื่อเพิ่มปอดให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่ได้กระทบกับประชาชนคนใดคนหนึ่งกลุ่มวัยใดกลุ่มวัยหนึ่งครับแต่กระทบตั้งแต่ทารกในครรภ์มารดาจนถึงพ่อเฒ่าแม่แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่อยู่เป็นผู้ป่วยติดเตียงในทุกบ้านทุกครัวเรือนนอกจากผลกระทบทางด้านสุขภาพแล้วยังสร้างมูลค่าความเสียหายทางด้านเศรษฐกิจนับเป็นมูลค่ารวมๆราวๆสองล้านล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวดังนั้นครับวันนี้ผมคิดว่าเป็นเวลาที่รัฐบาลและผู้บริหารท้องถิ่นจำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการร่วมกันอย่างจริงจังอุดช่องว่างที่เกิดในการบริหารราชการแผ่นดินระหว่างกันและเดินหน้าแก้ไขเพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดครับหากจะให้ผมกล่าวโดยสรุปว่าทุกอย่างที่เพื่อนๆของผมในพรรคประชาชนได้พูดมา มีมาตรการอะไรบ้างผมอยากจะขอแบ่งการเสนอมาตรการต่างๆเหล่านั้นออกเป็นสามกลุ่มครับยังไม่พอครับดังที่เพื่อนๆของผมได้สื่อสารไปเมื่อสักครู่นี้นโยบาย Low Emission Zone ที่กรุงเทพมหานครกำลังดำเนินการอยู่นั้นหลายๆพื้นที่ยังไม่ครอบคลุมครับ จำนวนวันที่มีการบังคับใช้ก็ยังน้อยเกินไปจำนวนรถที่เข้าร่วมโครงการก็ยังมีจำนวนไม่มากพอครับข้อเสนอของพวกเราก็คืออยากจะให้มีการผลักดันในการบังคับใช้มาตรการ Low Emission Zone นี้ให้มีความครอบคลุมและก็มีความทั่วถึงมากยิ่งขึ้นยังไม่พออย่างที่สองครับนั่นก็คืออำนาจที่ยังไม่มากเพียงพอที่รัฐบาลส่วนกลางยังไม่มอบให้กับท้องถิ่นครับดังที่กรุงเทพมหานครมีการสื่อสารมาก่อนหน้านี้ว่ายังไม่มีอำนาจในการตรวจจับปรับรถควันดำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถหกล้อขึ้นไปซึ่งต้องอาศัยอำนาจตามพรบขนส่งทางบกที่รอการสอดประสานจากรัฐบาลส่วนกลางที่จะมอบอำนาจให้กับท้องถิ่นอย่างมากเพียงพอยังไม่พออย่างที่สามครับนั่นก็คือการตรวจโรงงานอุตสาหกรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับที่วันนี้นอกจากการติดตั้งเครื่องตรวจจับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วการตรวจจับสารพิษสารเคมีต่างๆที่เป็นบ่อเกิดฝุ่นทุติยภูมิก็มีความสำคัญไม่แพ้กันโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเตาเผาขยะของกรุงเทพมหานครที่กรุงเทพมหานครเป็นผู้บริหารจัดการเองก็ควรจะต้องมีการติดตั้งเครื่องตรวจจับมลพิษต่างๆเหล่านี้เช่นเดียวกันไม่เพียงพอส่วนสุดท้ายครับก็คือในเรื่องของพื้นที่ปลอดภัยให้กับประชากรกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นห้องปลอดฝุ่นในสถานศึกษาหรือในสถานพยาบาลต่างๆเพื่อดูแลประชากรกลุ่มเปราะบางทุกกลุ่มให้ได้รับการป้องกันอย่างทั่วถึงครับมาตรการกลุ่มที่สองนั่นก็คือในกลุ่มที่ยังไม่ได้มีการเริ่มดำเนินการทำครับตามที่เพื่อนๆของผมได้ นำเสนอไปก่อนหน้านี้ว่าพวกเรามีการผลักดันข้อบัญญัติรถเมล์อนาคตเป็นที่น่าเสียดายครับที่ก่อนหน้านี้กฤษฎีกาตีความว่ากรุงเทพมหานครไม่มีอำนาจในการดำเนินการทำเองแต่อย่าลืมนะครับว่าเรายังมีรัฐบาลในระดับประเทศที่มีอำนาจเต็มในการที่จะออกกฎหมายลำดับรองหรือประกาศต่างๆเพื่อกำหนดให้พื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นต่อจากนี้อีกกี่ปีรถโดยสารสาธารณะทุกสายจะต้องใช้พลังงานสะอาดจะต้องใช้รถเมล์ อี วี อย่างเดียวเท่านั้นยังไม่ทำในลำดับถัดไปครับก็คือมาตรการในการปรับมาตรฐานและก็ปรับโครงสร้างภาษีรถยนต์นะครับที่ทำอย่างไรให้มีการปรับโครงสร้างภาษีให้สอดคล้องกับอายุของรถเพื่อสร้างแรงจูงใจให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนหันมาใช้พลังงานสะอาดมากยิ่งขึ้นส่วนสุดท้ายครับก็คือในส่วนของเรือโดยสารครับที่มาตรการในการควบคุมมลพิษเรือโดยสารทางน้ำ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ออกมาสื่อสารแล้วว่าตอนนี้เขาเองก็ยังไม่ได้มีอำนาจทำเอ่อทำได้ในส่วนนี้ ส่วนสุดท้ายครับก็คือในนโยบายส่วนที่ยังไม่ได้เริ่มก็คือการประกาศเขตควบคุมมลพิษวันนี้ครับกรุงเทพมหานครยังขาดอำนาจในการจัดการมลพิษในกรุงเทพมหานครที่มากเพียงพอนั่นก็คือการรอการประกาศกรุงเทพมหานครเป็นเขตควบคุมมลพิษครับให้สามารถควบคุมมลพิษที่เกิดจากการปล่อยจากภาคขนส่งจากโรงงานอุตสาหกรรมจากการเผาในพื้นที่ภาคการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพมากเพียงพอส่วนสุดท้ายก็คือในเรื่องของการทำงานร่วมกันระหว่างจังหวัดใกล้เคียงในกรุงเทพมหานครก็คือจังหวัดปริมณฑลต่างๆนี่คือข้อเสนอมาตรการทั้งสามกลุ่มนะครับที่พวกเราเชื่อว่าหากมีการดำเนินการทำอย่างจริงจังมากเพียงพอระหว่างผู้บริหารในระดับประเทศและในระดับท้องถิ่นจะสามารถแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นทุกท่านครับในสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ผ่านมาตั้งแต่ต้นปีนะครับสามสิบหกวันนับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงวันที่ห้า
นี่ นี่เป็นส่วนหนึ่งของ การนำเสนอของสสฝ่ายค้าน ซึ่งผมคิดว่าเป็นการ ทำหน้าที่แทนประชาชนที่กำลังเดือดร้อนจริงๆอันตรายของ พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อสุขภาพต่อเศรษฐกิจของประเทศนั้น ไม่ต้องพูดถึงครับรัฐบาลเองก็ยอมรับ แต่ว่าความที่ไม่มีระบบการบริหารที่มีประสิทธิภาพ ขาดคำว่าบูรณาการอีกละคือพูดแล้วพูดอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกคำว่าบูรณาการหนึ่งคำว่าวาระแห่งชาติเนี่ยพูดบ่อยมาก นักการเมืองข้าราชการเนี่ยจะย้ำคำเหล่านี้เพื่อที่จะ เกิดภาพว่า ตนเองนั้นได้ทำแล้ว แต่ความเป็นจริงก็คือว่ามันไม่มีการบูรณาการ ตราบเท่าที่ทุกอย่างเป็นไซโล รัฐบาลชุดนี้มีคนบอกว่าเป็น silo government รัฐบาลไซโล แปลว่าต่างคนต่างทำเพราะไม่มีงบประมาณที่แยกออกจากกัน ฉันไม่เหยียบเท้าเธอเธออย่ามาเหยียบเท้าฉันฉันใช้งบประมาณฉันเธออย่าข้ามมาใช้งบประมาณของฉันฉันก็จะไม่ใช้งบประมาณของเธอ และถ้าหากมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์ฉันก็จะตอบเฉพาะส่วนที่เกี่ยวกับฉัน คนที่จะต้องมาบริหาร ให้มันเกิดประสิทธิภาพจริงนั่นคือนายกรัฐมนตรี แต่ถ้านายกรัฐมนตรีไม่สามารถที่จะพังกำแพงระหว่างกระทรวงได้ หรือเพียงแต่แค่ใช้คำว่ากำชับกำชา หรือเน้นย้ำเฉยๆและตัวเองก็ไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาจริงๆว่าสาเหตุมันมาจากไหนอย่างไร และเมื่อ เป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วย พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทย ที่ดูแลกระทรวงหลักๆก็ไม่สามารถที่จะ บูรณาการร่วมกันได้เพราะต่างคนต่างต้องการสร้าง คะแนนความนิยมหรือได้ชื่อว่าพรรคตัวเองได้ทำแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้นายกรัฐมนตรีที่ไม่สามารถที่จะบูรณาการ และก็พูดตลอดเวลาว่านี่เป็นวาระแห่งชาติ มันก็ไร้ความหมาย ไร้ความหมายเพราะว่าไม่มีใคร สามารถจะบอกได้เลยครับว่า เอาเข้าจริงๆเนี่ย วัดกันทุกวันหรือเปล่า ตื่นเช้าขึ้นมานายกรัฐมนตรีเนี่ยมีชาร์ตข้างหน้าจอ มี War Room พี เอ็ม สองจุดห้า War Room ไหม ที่จะบอกว่านาทีนี้ ขณะนี้วิกฤตมันอยู่ตรงไหนของประเทศ สาเหตุของวิกฤตนั้นอยู่ตรงไหนและใครกำลังแก้อยู่ รายงานเดี๋ยวนี้ สดเดี๋ยวนี้ และแจ้งประชาชนด้วย ให้เกิดความโปร่งใสชัดเจนว่าที่เราวางมาตรการไปเนี่ยที่เมื่อสักครู่ผมอ่านให้ฟังเนี่ย แต่ละกระทรวงต้องทำอะไรยังไงเนี่ยมันแปลว่ารัฐบาลนี้มีนายกที่ชี้ไปกระทรวงต่างๆแต่ไม่มี เค พี ไอ ไม่ได้วัดว่าสั่งไปแล้ววัดยังไง ประเมินยังไงเมื่อวัดไม่ได้ประเมินไม่ได้ ต่างคนต่างก็แก้ตัวไปวันๆพอกระทรวงทบวงกรมแก้ตัวไปวันๆนายกรัฐมนตรีก็มาแก้ตัวแทนกระทรวงไปวันๆว่าทำดีที่สุดแล้ว เราเข้าใจเรารู้เนี่ยเราทุ่มงบประมาณแล้ว แต่ว่า ยังเผาอยู่ แต่ว่า สินค้าที่มาจาก กิจกรรมการเผาก็ยังเข้ามาอยู่ รถควันดำที่บอกว่าตรวจ ก็ยัง ควันดำยังอยู่ต่อ แล้วก็ไปมาที่ปลายเหตุคือ work from home ให้ขึ้นรถฟรีทั้งหมดนี้คือปลายน้ำปลายเหตุทั้งสิ้น ต้นเหตุถ้าไม่ไปแก้ที่ต้นเหตุว่ามันมาจากอะไรอย่างไร ก็จะ วกไปวนมาอยู่กับเรื่องนี้ ถามว่าขึ้นรถเมล์รถไฟฟ้าฟรีเจ็ดวันนั้นเนี่ยใช้งบประมาณไป ตอนแรกก็บอกหนึ่งร้อยสี่สิบตอนหลังก็บอกสามร้อยกว่าแล้วก็กลับมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ โดยที่ ก่อนหน้านั้นยังไม่รู้ว่างบนี้มาจากไหน จะเอางบกลางอีกแล้วแล้วจะไปบังคับขู่เข็นให้หน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้ต้อง ไปรับผิดชอบไป แสดงว่ามันไม่มีการวางแผนเรื่องงบประมาณวางแผนประเมินว่ามันได้ผลไม่ได้ผล แล้วฟรีเจ็ดวันแล้วมาอ้างว่าได้ผลเนี่ย ถ้ามันได้ผลจริงทำไมหยุดแค่เจ็ดวันทำไมไม่ทำต่อ และถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงทำไมไม่มีแผนจากนี้ไปว่าการจะให้คนใช้รถเมล์รถไฟฟ้า เป็นกิจลักษณะเป็นกิจวัตรประจำวันนั้นเนี่ยน่าจะทำอะไรได้มากไปกว่านี้หรือเปล่า ไม่มีครับ แก้หน้าเอา เฉพาะปัญหาเฉพาะหน้าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปวันๆเท่านั้นจริงๆนี่คือวิกฤตวิกฤตในแง่การบริหาร เมื่อวิกฤตในแง่ของการบริหารมันเกิดไอ้วิกฤต พี เอ็ม สองจุดห้า มันก็ยิ่งจะร้ายแรงมากขึ้นอีกเพราะว่าถ้าหากรัฐบาลบริหารไม่ได้ มันก็จะเป็นวิกฤตระดับผู้นำ วิกฤตทั้งครม. ทั้งครม.นี่ตอบไม่ได้เลยต่างคนต่างก็ชี้โบโบยโบยกันไปมา ก็เหมือนกรณีตัดไฟสแกมเมอร์ในเมียวดี ท่าขี้เหล็กนั่นแหละเหมือนกันเป๊ะ คุณสั่งมาสิ ผมยังไม่รู้แล้วมันมีปัญหาตรงไหนคุณบอกมีปัญหาคุณบอกมาสิ หน้าที่ของคุณอีกคนนึงก็ชี้หน้าที่ของคุณ แล้วคนที่นั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะครม.เนี่ยคือนายกเนี่ย ซ้ายมือบอก หน้าที่ของคนนั้นพอหันไปขวาขวามือขวามือบอกซ้ายมือรับผิดชอบหันมาซ้ายซ้ายมือรับผิดชอบ นายกเดี้ยง เป็นใบ้เพราะว่า เนื่องจากไม่ได้มีประสบการณ์การบริหารวิกฤต และจะว่าไปแล้วบารมีก็ยังไม่ถึงพอที่จะทำให้รัฐมนตรีต้อง เกรงอกเกรงใจแล้วก็รู้ว่า ถ้าไม่ทำจะมีผลอะไร ตามมา เราจึงตกอยู่ในภาวะของประเทศล้าหลังประเทศที่ไม่มี ความเป็นผู้นำและไม่รู้อนาคตของตัวเองลองดูครับว่าอาทิตย์นี้ นายกจะอยู่ที่ไหนก็ตามแต่จะมีใครมาแก้ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า อย่างจริงจัง ให้ต่อเนื่องและบอกว่าใครต้องรับผิดชอบณวันนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับโดยด่วนเลยนะครับไปกดติดตาม subscribe Suthichai live ใน YouTube และกดแชร์กดไลค์อย่าลืมกด Super Sticker Super Chat ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสร้างชุมชนทั้งหมดให้เป็นชุมชนใหญ่ที่สุดสมาชิกวันนี้หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นแล้วครับเราให้ได้สองล้านในหกเดือนนะครับช่วยกันทุกท่านครับ